สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอนะครับการ เขียน PERT นะครับนะ อันดับแรกนะครับนะผมจะให้ดูตารางนะครับนะตาราง ของโครงการนะครับ นะ คอลัมน์ที่1นะครับนะจะเป็นกิจกรรมตั้งแต่กิจกรรม A ถึงกิจกรรม M นะครับ คอลัมน์ที่2นะครับนะจะเป็น รายละเอียดนะครับนะรายละเอียดนะครับของแต่ละกิจกรรมส่วน คอลัมน์ที่3นะครับนะจะเป็นกิจกรรมที่ต้องทำก่อน นะครับและคอลัมน์ที่4นะครับเป็นเวลาในการทำกิจกรรมของแต่ละสัปดาห์นะครับ รหัสกิจกรรม A นะครับนะรายละเอียดก็คือจัดองค์การเพื่อการขายนะครับกิจกรรมที่ต้องทำก่อนนะครับนะไม่มี นะครับนะไม่มีใช้ระยะเวลาในการทำกิจกรรมนะครับนะ6 สัปดาห์นะครับ กิจกรรม B นะครับกิจกรรม B ว่าจ้างพนักงานขายนะครับกิจกรรมที่ทำก่อนก็คือกิจกรรม A นะครับ เวลาในการทำกิจกรรม4 สัปดาห์นะครับกิจกรรม C นะครับนะฝึกอบรมพัฒนางานขายนะครับนะกิจกรรมที่ต้องทำก่อนก็คือกิจกรรม B นะครับ นะใช้ระยะเวลา7 สัปดาห์นะครับกิจกรรม D เลือกตัวแทนโฆษณานะครับนะกิจกรรมที่ทำก่อนคือกิจกรรม A นะครับ นะใช้ระยะเวลา2 สัปดาห์กิจกรรม E นะครับวางแผนโฆษณา นะครับกิจกรรมที่ทำก่อนนะครับคือกิจกรรม D ใช้ระยะเวลา4 สัปดาห์ กิจกรรม F นะครับนะรหัสกิจกรรม F ทำการโฆษณานะครับกิจกรรมที่ทำก่อนก็คือกิจกรรม E ใช้ระยะเวลา10 สัปดาห์นะครับกิจกรรมออกแบบภาชนะบรรจุผลิตภัณฑ์นะครับกิจกรรมที่ทำก่อนไม่มีนะครับใช้ระยะเวลาทำ2 สัปดาห์ กิจกรรม H นะครับติดตั้งเครื่องบรรจุผลิตภัณฑ์นะครับกิจกรรมที่ทำก่อนก็คือกิจกรรม G นะครับใช้ระยะเวลาทำ10 สัปดาห์นะครับกิจกรรม I นะครับนะบรรจุผลิตภัณฑ์ที่มีในสต็อกนะครับ กิจกรรมที่ทำก่อนก็คือ H กับ J นะครับ ระยะเวลาในการใช้ทำกิจกรรม6 สัปดาห์นะครับ J นะครับกิจกรรม J นะครับสั่งผลิตภัณฑ์จาก ผลผลิตนะครับกิจกรรมที่ทำก่อนนะครับไม่มีผู้ทำก่อนนะครับนะ ใช้ระยะเวลา13 สัปดาห์นะครับ กิจกรรม K นะครับนะเลือกตัวแทนจำหน่ายนะครับนะ กิจกรรมที่ทำก่อนก็คือ A นะครับ ใช้ระยะเวลา9 สัปดาห์นะครับ กิจกรรม L นะครับจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในตัวแทนจำหน่ายนะครับกิจกรรมที่ทำก่อนก็คือ C กับ K นะครับใช้ระยะเวลาในการทำงานนะครับทำกิจกรรม3 สัปดาห์นะครับกิจกรรม M นะครับขนส่งผลิตภัณฑ์ให้ตัวแทนจำหน่ายนะครับ กิจกรรมที่ต้องดำเนินการก่อนนะครับก็คือ I กับ L ใช้ระยะเวลาทำ5 สัปดาห์นะครับต่อไปนะครับนะเราจะเป็นการ เขียนผังแสดงการปฏิบัติกิจกรรมของ PERT นะครับของแต่ละโครงการนะครับนะแสดงเส้นวิกฤตและกิจกรรมที่ยืดหยุ่นได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูนะครับในการเขียนผัง การแสดงปฏิบัติหลักของโครงการหรือการแสดงเส้นนะครับนะโดยที่ผมกำหนดจุดไว้แล้วจะมีจุดเริ่มต้น นะครับนะจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด นะครับ มาดูนะครับนะของ A นะครับกิจกรรม A นะครับกิจกรรมที่ ต้องทำก่อนนะครับ นะ ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับนะซึ่ง เราก็ขีดเส้นนะครับเป็นกิจกรรม A โดยใช้ระยะเวลา 6 สัปดาห์นะครับ มากิจกรรม B นะครับนะกิจกรรมที่ต้องทำก่อนนะครับก็คือกิจกรรม A นะครับนะ B ใช้ระยะเวลา 4 สัปดาห์นะครับ ต่อไปกิจกรรม C นะครับกิจกรรมที่ต้องทำก่อนนะครับก็คือกิจกรรม B นะครับ นะ B เราก็ต่อจาก B นะครับโดยใช้ระยะเวลา 7 สัปดาห์นะครับนะ ต่อไปกิจกรรม D นะครับนะกิจกรรมที่ต้องทำก่อนคือกิจกรรม A นะครับ นะกิจกรรม A ใช้ระยะเวลา 2 สัปดาห์นะครับต่อมาเป็นกิจกรรม E นะครับนะกิจกรรมที่ทำก่อนก็คือกิจกรรม D นะครับนะ ใช้ระยะเวลา 4 สัปดาห์นะครับนะต่อมาเป็นกิจกรรม F นะครับนะกิจกรรมที่ทำก่อนก็คือกิจกรรม E นะครับนะใช้ระยะเวลา 10 สัปดาห์นะครับคือการสิ้นสุด นะครับนะถึงจุดสิ้นสุดนะครับต่อมาเป็นกิจกรรม G นะครับกิจกรรมที่ทำก่อนนะครับนะยังไม่มีกิจกรรมเราก็เริ่มมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ โดยใช้ระยะเวลา 2 สัปดาห์นะครับต่อไปเป็นกิจกรรม H นะครับต่อจาก G นะครับที่ทำก่อนนะครับกิจกรรม H ใช้ระยะเวลา 10 สัปดาห์นะครับ ต่อมาเป็นกิจกรรม I นะครับซึ่ง I เนี่ย นะครับนะ เพราะ G นะครับเริ่มใหม่นะครับนะเริ่มใหม่นะครับก็เริ่มจุดนะครับนะโดยกิจกรรม J ไม่มีกิจกรรมที่ทำก่อนแล้วก็เริ่มใหม่ มาผนวกกับ H นะครับก็จะกลายเป็น I นะครับ I โดยใช้ระยะเวลา 6 สัปดาห์นะครับ ต่อมาเป็นกิจกรรม L นะครับกิจกรรม K ก่อนนะครับกิจกรรม K ก็คือ ตัวเลือกนะครับนะที่ทำก่อนก็คือกิจกรรม A นะครับนะที่จะเกิดจาก K นะครับโดยใช้ระยะเวลา 9 สัปดาห์นะครับต่อมาเป็นกิจกรรม L นะครับ L ก็คือ C กับ K นะครับ C กับ K นะครับ C กับ K นะครับซึ่งมันมาจดกันแล้วนะครับก็ แล้วก็ลากเส้นไปเลยนะครับก็จะได้ C กับ K ก็จะกลายเป็น L นะครับ L นะครับต่อมา กิจกรรม M นะครับกิจกรรมที่ทำก่อนก็คือ L กับ I นะครับนะที่ทำมาแล้วนะครับนะก็จะได้ M นะครับใช้ระยะเวลา 5 สัปดาห์นะครับอันนี้ก็คือตารางที่แสดงทางเส้นกำหนดจุดนะครับของแต่ละกิจกรรมนะครับตั้งแต่ A ถึง M นะครับ ต่อไปนะครับนะเราก็จะมาดู การแสดงนะครับนะ LS แล้วก็ค่า LS และ EF นะครับนะซึ่งเราจะ ถ้า EF กับ ES นะครับเราจะเริ่มจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสิ้นสุด นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับนะ จุดเริ่มต้นนะครับนะจุด ES นะครับนะมันก็ มีค่าเท่ากับ0นะครับนะมีค่าเท่ากับ0ทั้ง3เส้นเลยนะครับเริ่มที่จุด A นะครับเอามาดูนะครับ ES นะครับจุด A นะครับนะกิจกรรม A นะครับ0บวก6ก็เท่ากับ6นะครับเราก็ได้ค่า EF เป็น6เข้า6มันก็ต้องออก6ทั้ง3เส้นเลย นะครับ ต่อไปมาดูกิจกรรม D นะครับกิจกรรม D นะครับก็เอา ES 6บวก2ก็จะได้ EF 8นะครับ นะเข้า8ก็ต้องออก8นะครับนะ ES มาดูกิจกรรม E นะครับนะ ES 8บวก4ก็เท่ากับ EF 12นะครับนะ ต่อไปนะครับนะ เข้า12ออก12นะครับมาดูกิจกรรม F นะครับ ES 12บวกด้วย10ก็เท่ากับ ES 22นะครับต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรม B นะครับ ES 6บวกด้วย B นะครับ4สัปดาห์6บวก4ก็เท่ากับ10นะครับ ต่อไปมาดูกิจกรรม C นะครับนะเข้า10ก็ต้องออก10นะครับ ES 10บวก7ก็เท่ากับ17นะครับ ต่อไป กิจกรรม K นะครับนะ กิจกรรม K นะครับก็เอา ES 6บวกด้วย9ก็ได้เท่ากับ15นะครับ ต่อไปมาเป็น G นะครับ G ก็จะเป็น0บวก2เท่ากับ2นะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรม J นะครับนะ0บวก13เท่ากับ13นะครับ ต่อไปเป็นเข้า13ออก13นะครับในระหว่างกิจกรรม J กับ H นะครับนะ J จะมีค่ามากกว่าแล้วก็เอาค่า ของที่มากกว่ามานะครับก็เป็น13บวก6ก็เป็น19นะครับในกิจกรรมของ I นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมของ ระหว่าง C กับ K นะครับนะ กิจกรรม C กับกิจกรรม K ซึ่งกิจกรรม C มีค่ามากกว่านะครับเป็นค่า EF มากกว่าก็เป็น 17 นะครับบวก 3 ก็เป็น 20 นะครับในระหว่างกิจกรรม I กับ L นะครับค่า EF ของ L มีเยอะกว่า I นะครับนะก็คือ 20 นะครับนะก็นำ EF 20 บวกด้วยกิจกรรม M คือ 5 นะครับก็เป็น 25 นะครับนะทั้งหมดก็ใช้ระยะเวลา 25 สัปดาห์ทุกกิจกรรม นะครับ ต่อไปจะเป็นการแสดง สไลด์ นะครับนะใน ที่เราจะย้อนกลับนะครับนะค่าของ LF และ LH นะครับ นะโดยเริ่มจุดเริ่มนะครับนะจะเริ่มที่จุดสิ้นสุดนะครับก็คือ 25 สัปดาห์กับ 22 สัปดาห์ นะครับนะ25 สัปดาห์กับ 22 สัปดาห์นะครับนะโดยย้อนกลับมาหาจุดเริ่มต้นนะครับค่า LF ที่ 25 สัปดาห์นะครับนะลบด้วย 5 นะครับก็จะได้ค่า LS 20 นะครับค่า LS 20 ก็จะได้ ค่า LF นะของ L และ I เป็น LF 20 นะครับนะ ต่อมานะครับนะ LF 20 ลบด้วย 6 นะครับก็จะได้ LS 14 นะครับ เข้า 14 ออก 14 นะครับนะจะได้ค่า LF 14 ระหว่าง I กับ J นะครับ ต่อมา LF 14 ลบด้วย 10 สัปดาห์ของ H นะครับนะก็จะได้ LS 4 นะครับ นะ ต่อมาในกิจกรรม G นะครับ LF 4 ลบด้วย 2 ก็เท่ากับ 2 นะครับ LS 2 อันนี้ก็สามารถยืดหยุ่นได้ 2 สัปดาห์ นะครับมาดูค่า LF ของ J นะครับ 14 ลบ 13 ก็เหลือ LS 1 นะครับ สามารถยืดหยุ่นได้ 1 สัปดาห์นะครับ ต่อมามาดู ของกิจกรรม L นะครับกิจกรรม L ก็คือ LF 20 ลบด้วย 3 นะครับก็จะเหลือ LS 17 นะครับนะ LS 17 กิจกรรม K นะครับ LF 17 ลบ 9 ก็จะเหลือ LS 6 นะครับนะกิจกรรม C นะครับ LF 17 ลบ 7 ก็จะเหลือ LS 10 นะครับ ส่วนในกิจกรรม B นะครับกิจกรรม B นะครับ LF 10 ลบด้วย 4 ก็จะเหลือ LS 6 นะครับ มาดูนะครับ22 สัปดาห์บ้างนะครับในของ F นะครับ LF 22ลบ10ก็จะได้ LH 12นะครับในกิจกรรมของ E นะครับนะ LF 12ลบด้วย4ก็จะเหลือ LH 8นะครับ กิจกรรมของ D นะครับ LF 8ลบด้วย2ก็จะเหลือ6นะครับ ในกิจกรรม ตั้งแต่ K B และก็ D นะครับนะเหลือ6เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเอา6ลบ6ก็จะเหลือเท่ากับ LH 2นะครับในกิจกรรมนี้ก็จะไม่สามารถยืดหยุ่นได้ นะครับ